สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รวมไปถึง FC ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอน เบิดสุผู้สุคนนะครับ มือกล้องพาพี่น้องนะครับ FC แฟนคลับของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาเบิ่งสถานที่จอดรถนะครับ ของงานมื้อแลงนะครับ ที่วัดจุกกะเฌอ วัดจุกกะเฌอนะครับ พอดีไปคุยกับทีมงานผู้จัดมานะครับ เพิ่นบอกว่า เที่ยวที่แล้วนะครับบ่มีอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงยังเก็บได้ 6,000 คนนะครับ เที่ยวที่แล้วนะครับ ส่วนเที่ยวนี้นะครับ <coughs> โดยเฉพาะมื้อนี้เป็นวันศุกร์นำพี่น้องนะครับ มื้อนี้เป็นวันศุกร์นะครับ เพิ่นบอกว่าขอ 4,000 คนก็พอแล้วนะครับ มื้อแลงนะครับ วัดจุกกะเฌอนะครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นขอ 4,000 คนก็พอแล้ว <coughs> แล้วก็หลังจากที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ไปทำการแสดงอยู่แถววัดโป่งสะเก็ดเมื่อคืนน่ะนะครับ บ่อวินนะครับ ศรีราชานะครับ หลายคน FC ก็คุยกันเนาะนะครับ คุยกับผมนำบอกว่าห่วงหม่องเดียวนะครับ วัดจุกกะเฌอ ย้านบ่มีหม่องจอดรถนะครับ <coughs> เพิ่นห่วงว่าย้านบ่มีหม่องจอดรถ แต่ว่าผมไปคุยกับผู้จัดแล้วนะครับ มื้อนี้นะครับ ที่จอดรถหลายแฮงพี่น้อง บ่ต้องย้านเลยนะครับ ที่จอดรถหลายแฮงนะครับ โดยเฉพาะนะครับ ก่อนถึงวัดเนาะนะครับ นี่ ก่อนถึงหน้าวัด ก่อนถึงสามแยกนะครับ ข้างวัดนะครับ หม่องนี้เพิ่นก็เฮ็ดไว้แล้วนะครับ สำหรับที่รับฝากจอดรถพี่น้องนะครับ นี่ กว้างขวางแฮงนะครับ นี่นะครับ บ่ต้องห่วงเด้อ เมื่อคืนผู้ใดคุยกับผมว่าเป็นห่วงย้านมันบ่มีหม่องจอดรถนะครับ <coughs> แล้วก็แนะนำไม่อยากให้จอด แนะนำไม่อยากให้จอดข้างทางนะครับ เพราะว่าเส้นนี้รถเทรลเลอร์นะครับ รถบรรทุกหลายๆ พี่น้องเข้าออกตลอดเลยนะครับ <coughs> นี่นะครับ จุดจอดรถจุดแรกนะครับ บ่ต้องย้านเด้อนะครับ นี่ รถ 18 ล้อแนวนี้หลายๆ เข้าออกนะครับ นี่นะครับ วัดนะครับ ตรงนั้นจะเป็นสามแยกนะครับ เลยมานะครับ นี่เป็นวัดนะครับ เป็นวัด เป็นด้านหน้าวัดนะครับ คันสิมาไหว้พระนะครับ ก็เข้ามาหน้าวัด เพิ่นจะมีหม่องจอดรถให้นะครับ โอ้โห ผมบ่ได้เอาตัวจับไมค์กันสั่นมา เอาแต่ไมค์มานะครับ บ่ได้เอาหัวจับมา ก็เลยใช้มือถือเอานะครับ มันอาจจะเป็นสีเดืองๆ เนี่ยจักหน่อยเด้อ พามาเบิ่งสถานที่นะครับ ที่วัดจุกกะเฌอนะครับ หลายคนห่วงย้านบ่มีหม่องจอดรถ บ่ต้องย้านพี่น้องนะครับ ผมคุยกับผู้จัดมาแล้วเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ถ้ามาตรงนี้ก็จะเข้าหน้าวัดนะครับ เข้าหน้าวัดนะครับ เข้าหน้าวัดปุ๊บนะครับ ก็จะเป็นที่ไหว้พระนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ที่จอดรถจะแคบหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่จอดรถตรงนี้จะแคบนะครับ สวัสดีครับ ตรงนี้ถ้ากลางคืนนะ เขามาดูหมอลำจอดได้ไหม
ไปจอดข้างในได้อยู่
อ๋อ ต้องไปจอด
ถ้าไม่เต็ม ข้างใน ก็ไปจอดตรงมุมนู่นได้ โรงเรียนได้
อ๋อ ครับ ตรงโรงเรียนก็ได้เนาะ
ครับ ครับ
โรงเรียนก็ฟรีแต่ว่ามุมนู้นอาจจะมี
ครับ มุมลาน
เขารับฝากใช่ไหม
ครับ
โอเค คือลานตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่คนมาไหว้พระเนาะ
อันนี้ลานจอดมอเตอร์ไซค์อย่างเดียว
อ๋อ ลานจอดมอเตอร์ไซค์คือมอเตอร์ไซค์มาจอดนี่ได้เลยใช่ไหม
ครับ ไปข้างในครับ ถ้าเอามอเตอร์ไซค์มาจอดนี่เต็มเลย
อ๋อ พี่น้อง มอเตอร์ไซค์เอามาจอดนี่เด้อ มื้อแลงเด้อ
ครับ
บ่ต้องเอาเข้าไปฮอดหน้างานดอก
ครับ ไม่ต้องไอ้นี่ แต่ถ้ารถยนต์มาต้องไปจอดข้างใน อ๋อ หรือไปจอดลานนอกนั่นนะ
โอเค ขอบคุณครับ
แล้วก็โรงเรียน
นะครับ ครับ สิพามาเบิ่งสถานที่พี่น้องนะครับ นี่ก็ได้คุยได้ถามกันจังซี่ล่ะเนาะ เพราะว่าหลายคนเป็นห่วงนะครับ หลายคนเป็นห่วงมากนะครับ ว่าจะไม่มีที่จอดรถ แต่ว่าวันนี้ที่จอดรถกว้างขวางมากเลยนะครับ ตรงนี้เป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ พี่น้อง กลางคืนให้จอดมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวนะครับ นี่เป็นที่ไหว้พระนำนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ ด้านหน้าวัดนะครับ <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับ แล้วก็จะเป็นทางเชื่อมมานะครับ หน้าโบสถ์นะครับ เชื่อมมาหน้าโบสถ์แล้วก็จะไปที่ทำการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อแลงนะครับ เนี่ยนะครับ ที่วัดจุกกะเฌอนะครับ นี่จังซี่เด้อพี่น้องเด้อ หลายคนเป็นห่วงก็เลยมา <coughs> เฮ็ดเป็นคลิปนะครับ พามาเบิ่งแบบ โอ้ ผมสิไปได้บ่เนาะ บัดนี้นะครับ พามาเบิ่งนะครับ สถานที่จริงเลยนะครับ เพิ่นจอดรถขวางอยู่เนาะ จะเข้า หม่องนั่นนะครับ สิเป็นสถานที่ <coughs> ทำการแสดงนะครับ พี่น้องนะครับ หลายคนเป็นห่วง คุยกันเมื่อคืน บ่ต้องห่วงเด้อ เอฟซีสาวน้อยเด้อ ที่จอดรถหลายแฮงนะครับ คือหม่องทางเข้าลานกว้างๆ นั่น เพิ่นก็เฮ็ดไว้ให้จอดนะครับ แต่ว่าเพิ่นเก็บค่าฝากรถเนาะนะครับ เพิ่นเก็บค่าฝากรถนะครับ ส่วนหน้าวัดนะครับ ส่วนตรงที่ไหว้พระนะครับ ลานกว้างๆ ตรงนั้นนะครับ จะเป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะเลยนะครับ ส่วนรถยนต์นะครับ ก็คือบอกนั่นแหละนะครับ หม่องลานกว้างๆ แล้วก็ไปทางหน้าโรงเรียน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ หน้าโรงเรียนนะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นร้านค้านะครับ เป็นสวนสนุกนะครับ เป็นร้านค้า เป็นสวนสนุกนะครับ นี่นะครับ ที่ทำการแสดงนะครับ คืนนี้นะครับ <coughs> บริเวณด้านหลังนะครับ มีต้นยางใหญ่นะครับ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังพากันขยายสังกะสีนะครับ เพราะว่าไปคุยกับผู้จัดมาเมื่อกี้นะครับ หนึ่ง มื้อนี้เป็นวันศุกร์นะครับ มื้ออื่นวันเสาร์วันหยุดนะครับ สอง เที่ยวที่แล้วนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมานะครับ บ่มีอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เก็บได้ 6,000 บัตร 180 เป็นล้านนะครับ เก็บได้ล้านกว่านะครับ วันนี้นะครับ มีอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ เพิ่นก็ไปเบิ่งขณะที่ทีมงานกำลังตั้งเวทีนะครับ เพิ่นคำนวณแล้วล่ะเนาะนะครับ ว่าคันบ่ขยายออกนี่ บ่มีหม่องรองรับพี่น้องคักเลยนะครับ เพิ่นก็เลยพากันขยายออกมาด้านหน้าอีก 3 เมตรนะครับ มาเลยพี่น้องนะครับ ลานจอดรถ ที่จอดรถกะพามาเบิ่งนะครับ นี่ก็คือนี่ข้างวัดนะครับพี่น้อง คือหลังเวที เข้ามาฮอดสามแยกนะครับ สามแยกข้างวัดก็เลี้ยวซ้ายมาเลยนะครับ มาหลังเวทีนะครับ นี่คือหลังเวทีนะครับพี่น้อง <coughs> นี่คือหลังเวทีแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาบ่ไกลนะครับ นี่โรงเรียนนะครับ โรงเรียนวัดจุกกระเชอนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นโรงเรียนวัดจุกกระเชอนะครับ นี่คือสถานที่จอดรถสำหรับผู้ที่จะมา เป็นกำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแลงนะครับ บ่ต้องห่วงเลยนะครับ ที่จอดรถกว้างขวาง จอดฟรีนะครับ หม่องนี้นะครับ ตรงนี้จอดฟรีนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าโรงเรียนนะครับ ตรงนี้จอดฟรีนะครับ นี่นะครับ นี่ ไอ้การใช้พักอยู่พุ้นนะครับนั่น ยายไล่พักนอน นอนพักอยู่นั่น <laughs> โอ้ย แต่แม่นเราพักผ่อนนอนหลับง่ายเหลือเกินนะครับ พามาเบิ่งพี่น้องนะครับ ขอบคุณหลายเด้อนะครับ หลายคนห่วงนะครับ ว่ามาแลงย้านบ่มีหม่องจอดรถนะครับ พามาเบิ่งทุกสถานที่เลยนะครับ มื้อนี้นะครับ หายห่วงได้เลยนะครับ ผู้จัดบอกว่าเที่ยวที่แล้วบ่มีอีหล่ายังเก็บได้เป็นล้านใน 6,000 คนนะครับ มื้อนี้มีอีหล่านะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะครับ ว่าสถิติที่เคยทำไว้ 6,000 นะครับ จะถูกทำลายในวันนี้ไหมนะครับ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่วัดจุกกะเฌอนะครับ บ้านบึงศรีราชาชลบุรีนะครับ มาแลงพ้อกันนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ